ในขณะที่สื่อกระแสหลักกำลังบอกคุณว่าเศรษฐกิจโลกกำลังจะ soft landing กำลังจะลงจอดอย่างนุ่มนวลเหมือนเครื่องบินที่ร่อนลงอย่างปลอดภัย มีเสียงหนึ่งจากคนวงในทางการเงิน ที่มองทะลุเกมนี้ออกหมดแล้ว ที่กำลังตะโกนสวนออกมาสุดเสียงว่า เรากำลังจะเข้าสู่ยุคมืดที่เลวร้ายอย่างยิ่ง และนั่นคือคำเตือนที่ดังมาจากเงามืด ที่ผมจะพาเพื่อนๆไปแกะรอยกันวันนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Go and Bitcoin Live วันนี้ผมจะไม่ได้มาแค่ฟังคำเตือนที่ฟังแล้วดูน่ากลัวเหมือนหนังฮอลลีวูดนะครับ แต่เราจะมาเปิดหลักฐานที่ซ่อนอยู่ในตัวเลขเศรษฐกิจ ที่รัฐบาลและสื่อกระแสหลักพยายามกลบเกลื่อน เพื่อพิสูจน์ว่าคำเตือนของคนวงในผู้นี้มันคือความจริง และมันเป็นความจริงที่เราทุกคนจำเป็นต้องรู้ครับ เพื่อนๆครับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา พวกเราได้ยินคำว่าเงินเฟ้อและเศรษฐกิจถดถอยมาจนคุ้นหูใช่ไหมครับแหม่ได้ยินจนบางทีก็รู้สึกเฉยๆไปแล้ว แต่วันนี้สิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังมันเลวร้ายกว่านั้นมากครับ มันคือการรวมตัวของปีศาจสองตัวในร่างเดียว และผมกำลังพูดถึงการกลับมาของปีศาจที่ชื่อว่า stagflation ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังทำงานหนักเท่าเดิม แต่รายได้ของคุณไม่โต แถมบางทีอาจจะลดลงด้วยซ้ำ ในขณะที่ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของคุณ ทั้งค่าอาหาร ค่าน้ำมัน ค่าเข้าของเครื่องใช้ต่างๆ กลับพุ่งทะลุเพดานโลก นี่คือฝันร้ายที่สุดของคนชั้นกลางอย่างเราๆทุกคน และที่เลวร้ายกว่านั้นคือ วิกฤตครั้งนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน และรุนแรงเหมือนวิกฤตซับไพรม์ในปี สองพันแปด ที่ธนาคารใหญ่ๆ ล้มคลืนในชั่วข้ามคืน แต่มันคือโรคมะเร็งร้ายที่กำลังจะกัดกินระบบการเงินโลกอย่างช้าๆ แต่แน่นอน เพราะคราวนี้เรามีทั้งวิกฤตหนี้สาธารณะ และวิกฤตความเชื่อมั่นในค่าเงินดอลลาร์เป็นตัวแถมอีกด้วย แล้วความจริงที่ซ่อนอยู่มันน่ากลัวแค่ไหนครับ เรามาแกะรอยไปพร้อมกันครับ ผมมีหลักฐานสำคัญถึง สาม ประการ ที่เหมือนเป็นสัญญาณมรณะ บ่งชี้ว่าหายนะครั้งนี้มันใกล้เข้ามาแล้วครับ ผมอยากให้เพื่อนๆมองภาพตามผมนะครับ ลองจินตนาการถึงตึกออฟฟิศใจกลางมหานครอย่างนิวยอร์กหรือซานฟรานซิสโกดูครับ ดั้งเดิมมันเต็มไปด้วยผู้คนพลุกพล่าน รถติดหนึบ แต่ในวันนี้มันกำลังกลายเป็นสุสานตึกร้างที่เงียบสงัด โอ้โห มันคือสัญญาณที่หนึ่งครับ วิกฤตอสังหาพาณิชย์ หรือ Commercial Real Estate ที่ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆว่า มันคือ Lehman Brothers ระลอกใหม่ ที่กำลังจะระเบิดครับ ข้อมูลล่าสุดจากรายงานของเทรปเมื่อเดือนสิงหาคมปีนี้ มันน่าขนลุกมากครับ อัตราการผิดนัดชำระหนี้สินเชื่อที่อาคารสำนักงาน ที่ถูกนำมาออกเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน หรือ ซี เอ็ม บี เอส ได้พุ่งขึ้นไปถึง สิบเอ็ดจุ จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับ ตัวเลขนี้มันได้แซงหน้าจุดสูงสุดของวิกฤตการเงินปี สองพันแปด ที่ สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไปแล้วเรียบร้อยครับ ลองคิดดูนะครับ ย้อนกลับไปแค่เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสอง อัตราการผิดนัดชำระหนี้ยังต่ำแค่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ แต่วันนี้มันพุ่งกระฉูดขึ้นมาขนาดนี้ นั่นหมายความว่าอาคารสำนักงานเก่าๆ ที่ไม่มีผู้เช่ากำลังเผชิญกับหนี้สินที่ยั่งยืนไม่ได้ครับแหมบางคนอาจจะบอกว่าวิกฤตครั้งนี้มันจะไม่รุนแรงเท่าปี สองพันแปด เพราะธนาคารในสหรัฐไม่ใช่ผู้ถือความเสี่ยงหลักอีกต่อไป แต่ความจริงมันไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นครับ ตัวเลขที่ดูเหมือนดีขึ้นบ้างในบางช่วง มันคือภาพลวงตา เป็นผลมาจากกลยุทธ์ที่เรียกว่า extend and pretend หรือการที่ผู้ให้กู้ ยอมให้ผู้กู้ ผ่อนผันการชำระหนี้ออกไปก่อน เพื่อไม่ให้เกิดการผิดนัดชำระหนี้อย่างเป็นทางการ มันไม่ใช่การแก้ไขปัญหาครับ แต่มันคือการซุกปัญหาไว้ใต้พรม และรอเวลาให้ระเบิดในอนาคต ที่สำคัญกว่านั้น คือความเสี่ยงในครั้งนี้ มันไม่ได้กระจุกตัวอยู่ที่ธนาคารใหญ่ ๆ เหมือนปี สองพันแปด แต่กลับถูกกระจายไปยังนักลงทุนสถาบัน ผ่านเครื่องมือทางการเงินที่ซับซ้อน อย่าง ซี เอ็ม บี เอส อาร์ อี ไอ ที เอส และกองทุนสินเชื่อประชาชนต่างๆ ซึ่งหมายความว่าความสูญเสียส่วนใหญ่จะถูกแบกรับโดยกองทุนบำนาญของประชาชน และกองทุนรวมเพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ นี่ไม่ใช่การปิดฉากด้วยความล้มเหลวของธนาคารที่ดังสนั่น แต่เป็นการล้างบางความมั่งคั่งของชนชั้นกลางอย่างเงียบๆและต่อเนื่อง ซึ่งเป็นวิกฤตที่ร้ายกาจกว่า และตรวจจับได้ยากกว่ามากครับ และมันยังไม่จบแค่นั้นครับ ผมมีหลักฐานชิ้นที่สองที่น่ากลัวไม่แพ้กัน นั่นคือภูเขาหนี้บัตรเครดิต คนอเมริกันกำลังจะจมน้ำตายในหนี้ ข้อมูลล่าสุดจากนิวยอร์กเฟดที่เผยแพร่ในไตรมาสที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แสดงให้เห็นว่าหนี้ครัวเรือนรวมในสหรัฐได้พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ถึง สิบแปดจุดสามเก้า ล้านล้านดอลลาร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนี้บัตรเครดิตที่พุ่งสูงขึ้นถึง หนึ่งจุดสองหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ไปแล้วเรียบร้อยครับ และที่น่ากังวลที่สุดคือ อัตราการเบี้ยวหนี้ที่เกิน เก้าสิบ วัน มันพุ่งสูงขึ้นสู่ระดับสูงสุด นับตั้งแต่ตอนที่เราเผชิญวิกฤตปี สองพันแปด แหม นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่ากำลังซื้อที่แท้จริง ที่พวกเราเห็นมาตลอดว่าเศรษฐกิจอเมริกายังดีอยู่ มันแท้จริงแล้วมาจากหนี้ครับ และตอนนี้หนี้ก้อนนั้นมันกำลังจะถึงทางตันแล้ว เมื่อผู้บริโภคหมดแรง เมื่อพวกเขา tap out เศรษฐกิจก็จะไม่มีทางขับเคลื่อนต่อไปได้ครับ ตัวเลขเหล่านี้ไม่ได้สะท้อนถึงผู้บริโภคที่แข็งแกร่ง และมีความมั่นใจในอนาคตเลยนะครับ แต่สะท้อนให้เห็นถึงผู้บริโภคที่กำลังถูกบีบคั้นทางการเงินอย่างหนัก และต้องพึ่งพาหนี้สินเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเท่านั้นเองครับ และที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือ ยอดซื้อขายบ้านในสหรัฐในปี สองพัน ยี่สิบสี่ ก็ลดลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ สามสิบ ปี บ่งชี้ว่าคนธรรมดาไม่สามารถเข้าถึงการเป็นเจ้าของบ้านได้อีกต่อไปครับ และอายุเฉลี่ยของผู้ซื้อบ้านครั้งแรกในปัจจุบันก็พุ่งสูงถึง ห้าสิบหก ปี ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ นี่มันกำลังบอกเราว่า รากฐานของความฝันแบบอเมริกันกำลังถูกกัดเซาะอย่างเงียบๆและต่อเนื่องครับ และที่เลวร้ายที่สุด คือการกลับมาของปีศาจที่เราได้เกริ่นกันไปแล้ว นั่นคือ stagflation ครับ มันไม่ใช่แค่ภาวะที่เงินเฟ้อสูงอย่างเดียว และมันก็ไม่ใช่ภาวะที่เศรษฐกิจถดถอยอย่างเดียวครับ แต่มันคือการรวมร่างของสองสิ่งนี้ครับ หากจะเปรียบเทียบง่ายๆ มันก็เหมือนกับคุณกำลังขับรถยนต์ แต่คุณเหยียบทั้งคันเร่งและเบรกไปพร้อมๆกัน ผลที่ได้คือ เครื่องยนต์ทำงานหนัก แต่รถกลับเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างเชื่องช้าหรือหยุดนิ่ง นั่นคือสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันครับ เศรษฐกิจกำลังจะถดถอย แต่เงินเฟ้อที่แท้จริงยังคงสูงกว่าที่รัฐบาลรายงานมากนะครับ นี่คือฝันร้ายที่สุดของคนชั้นกลางครับ เพราะรายได้ของคุณไม่โต อาจจะลดลงด้วยซ้ำ แต่ราคาสินค้าทุกอย่างรอบตัวคุณ พุ่งขึ้นไม่หยุดครับ คุณจะรู้สึกเหมือนกับกำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งไฟฟ้าที่ความเร็วสูง แต่กำลังจะโดนเหวี่ยงตกจากลู่อยู่ตลอดเวลาครับ ปีเตอร์ชีฟกูรูเชี่ยวชาญเศรษฐกิจระดับโลก ก็ได้ออกมาตอกย้ำในทิศทางเดียวกันครับ เขาบอกว่าวิกฤตครั้งหน้าจะเลวร้ายกว่าปี สองพันแปด เพราะครั้งนั้นคือวิกฤตสินเชื่อ แต่ครั้งนี้คือวิกฤตหนี้สาธารณะ และวิกฤตค่าเงินดอลลาร์ และที่สำคัญเฟดไม่มีกระสุนเหลือแล้ว โอ้โห คำพูดนี้มันมีน้ำหนักมากนะครับ ขณะที่แดเนียล ดิมาติโน บูธ อดีตที่ปรึกษาเฟดก็ได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดเมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาว่า ตลาดพันธบัตรกำลังส่งสัญญาณไม่ไว้วางใจต่อความสามารถในการชำระหนี้ของรัฐบาลสหรัฐ และเมื่อตลาดสูญเสียความเชื่อมั่น มันก็คือจุด end game ซึ่งเธอมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐได้เข้าสู่ภาวะถดถอยไปแล้วสองรอบครับ นี่คือยุคมืดที่คนวงในได้เตือนไว้ มันไม่ใช่การคาดเดา แต่มันคือความจริงที่ปรากฏอยู่ในข้อมูลครับ หากคุณกล้าที่จะมองมัน ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนมองวิกฤตนี้เหมือนกับพายุลูกใหญ่ที่กำลังจะพัดเข้ามา พายุลูกนี้มันไม่ได้มาแค่เพื่อทำลาย แต่มันจะล้างบางทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนเส้นทางของมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินทรัพย์กระดาษทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น พันธบัตร หรือแม้แต่เงินสด ทุกสิ่งจะถูกทำลายล้างไปกับสายลมแห่งเงินเฟ้อและการเติบโตที่ซบเซา
แล้วเราจะทำอย่างไร ผมอยากให้เพื่อนๆ มองถึงทางรอดที่คนฉลาดเขาเตรียมเอาไว้ครับ ในสภาวะเช่นนี้ เงินทุนจะหนีตายจากเงินสดและพันธบัตรไปสู่สินทรัพย์ที่จับต้องได้เท่านั้นครับ นี่คือบทเรียนที่เราได้เรียนรู้จากยุค stagflation ในทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ที่ทองคำมีผลตอบแทนพุ่งขึ้นกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ในช่วงวิกฤตน้ำมัน และ สองร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ในช่วงเงินเฟ้อ สอง หลัก หรือแม้แต่ในช่วงวิกฤตปี สองพันแปด ที่ทองคำให้ผลตอบแทนกว่า หนึ่ ร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าทองคำคือที่หลบภัยที่เหนือกว่า เพราะมันไม่มีกระแสเงินสดให้เงินเฟ้อมาบั่นทอนเหมือนกับพันธบัตร และไม่มีผลการดำเนินงานที่ต้องอิงกับการเติบโตทางเศรษฐกิจเหมือนกับหุ้น และนี่คือคำเตือนที่ตลาดกำลังบอกเราอย่างชัดเจน ในทางเศรษฐศาสตร์ทองแดงมักถูกมองว่าเป็นตัวบ่งชี้สุขภาพทางเศรษฐกิจ เพราะราคาของมันมักจะสูงขึ้นในช่วงที่เศรษฐกิจเติบโต มันถูกเรียกขานว่าเป็น Doctor Copper แต่ในช่วงเวลาแห่ง stagflation เมื่อทองคำมีผลการดำเนินงานที่ดีกว่าทองแดงอย่างมีนัยสำคัญ มันก็จะเป็นสัญญาณเตือนว่าตลาดกำลังกังวลเกี่ยวกับภาวะ stagflation ไม่ใช่การเติบโตที่แข็งแกร่ง และตอนนี้ทองคำมีราคาเพิ่มขึ้นกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ทองแดงเพิ่มขึ้นเพียงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่าความกังวลในตลาดกำลังทวีความรุนแรงขึ้นครับ ผมขอสรุปอีกครั้งอย่างสั้นๆ ให้เพื่อนๆได้เห็นภาพนะครับ ประการแรกวิกฤตอสังหาพาณิชย์กำลังจะระเบิด แม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ระเบิดที่ดังสนั่นเหมือนปี สองพันแปด แต่มันคือระเบิดเวลาที่กำลังจะทำลายความมั่งคั่งของชนชั้นกลางอย่างเงียบๆ ผ่านกองทุนต่างๆ ที่เราลงทุน ประการที่ สอง ผู้บริโภคหมดแรงหนี้บัตรเครดิตพุ่งสูงจนน่าตกใจ บ่งบอกว่าเศรษฐกิจที่ดูดีนั้นเป็นแค่ภาพลวงตาที่สร้างจากหนี้ และประการสุดท้าย ปีศาจ stagflation กำลังกลับมา มันคือภาวะที่เลวร้ายที่สุดสำหรับคนชั้นกลาง เพราะมันจะกัดกินอำนาจซื้อของคุณไปเรื่อยๆ โดยที่คุณไม่รู้สึกตัว นี่คือคำเตือนครั้งสุดท้าย จากคนที่มองเห็นเกมนี้ออก คำถามคือ คุณจะเลือกเชื่อคำโกหกที่หอมหวาน ที่บอกว่าทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น หรือจะเลือกเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวด แล้วรีบเตรียมทางหนีไฟของคุณก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดคิมคนนี้ต้องขออภัย ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา ผมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ และวันนี้แอดคิมมีข่าวเด็ดจากช่องมิตรลักมาฝากเพื่อนๆที่เป็นสายล่าสินทรัพย์ หาเหรียญเด็ดเปลี่ยนชีวิต ตอนนี้ช่อง Crypto Dog เปิดให้สมัคร Stock Signal Screener แล้วครับ นี่คือเครื่องมือช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ คริปโตที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ และขอฝากช่องใหม่ Go and Bitcoin Live ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้แอดคิมต้องขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ